สวัสดีนักเรียนป .ห้า ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ยังอยู่ในเรื่องเดิมก็คือความรู้พื้นฐานของเรื่องทศนิยมนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ครูได้บอกไปแล้วเนาะว่าทศนิยมคืออะไรนะครับ ทบทวนเนาะ ทศนิยมคือเศษส่วนที่มีส่วนนะครับ ส่วนคือตัวล่างนะครับ เป็นพหุคูณของสิบ หมายความว่าอะไร หมายความว่าตัวล่างหรือตัวส่วนต้องเป็นเลขอะไรครับ เป็นเลขหนึ่งแล้วตามด้วยศูนย์ใช่ไหมครับ อาจจะเป็นสิบก็ได้ที่ตามด้วยศูนย์หนึ่งลูกใช่ไหมครับ เป็นร้อยก็ได้ใช่ไหม มีศูนย์ตามอยู่สองลูกนะครับ เป็น หนึ่งพัน ก็ได้ เป็น หนึ่งหมื่น ก็ได้ เป็น หนึ่งแสน หนึ่งล้าน สิบล้าน ร้อยล้าน พันล้าน ได้หมดเลยนะครับ ขอให้ตัวหน้าสุดเป็นเลขหนึ่งและที่เหลือเป็นเลขศูนย์ตามหลังแค่นั้นเอง ได้นะครับ นั่นคือทศนิยม เข้าใจนะ แล้วตัวที่ตัวส่วนหรือตัวล่างอะครับ ตัวล่างไม่เป็นสิบ ไม่เป็นร้อย ไม่เป็นพัน ไม่เป็นหมื่น ไม่เป็นแสน ยังถือว่าเป็นทศนิยมหรือไม่นะครับ อันนี้ครูพิมพ์ผิดนะ โทษทียังถือว่าเป็นทศนิยมหรือไม่ครับ ถ้าส่วนไม่เป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเนี่ย ถือว่าเป็นทศนิยมไหม คำตอบคือยังเป็นทศนิยมนะครับ เพราะอะไร เพราะเราสามารถเปลี่ยนตัวล่าง เนี่ยเหมือนตัวอย่างข้อแรกครับ เราสามารถเปลี่ยนห้าตัวล่างเนี่ยครับ ให้กลายเป็นสิบได้ไหม ทำได้เห็นไหม เนี่ยก็คือคูณอะไรเข้าไป คูณสองเข้าไป พอคูณสองเข้าไปครับ จะกลายเป็น ยี่สิบสี่ส่วนสิบเห็นไหม ตัวล่างจะกลายเป็นสิบ พอตัวล่างกลายเป็นสิบ มันก็กลายเป็นทศนิยมไหม เป็นเนี่ยครับ เห็นไหม ทศนิยมคือเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นสิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้าน ก็เป็นอยู่ดี ถูกไหมครับ ดังนั้นเศษส่วนทุกตัวในโลกใบนี้ลูกเป็นทศนิยมทั้งหมดครับ โอเคนะ เป็นทศนิยมทั้งหมดนะครับ ได้นะ เหมือนข้อนี้ก็พอยี่สิบสี่ส่วนสิบจะกลายเป็นอะไรลูก ก็ส่วนสิบทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหม จากเดิมจุดอยู่หลังสุดก็เลื่อนมาหนึ่งตำแหน่งก็คือ สองจุดสี่ เห็นไหม จากเดิมไม่เป็นทศนิยมเลยใช่ไหมครับ ตัวล่างไม่เป็นสิบ เราก็สามารถทำได้ครับ ทำได้นะครับ หรือตัวนี้ทำได้ไหมเนี่ย ตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โดยการเปลี่ยนตัวล่างนะครับ ตัวล่างนี่เปลี่ยนเป็นสิบได้ไหม ไม่ได้ เป็นร้อยได้ไหม ไม่ได้ เป็นพันได้ไหม ได้นะครับ ข้อนี้เราเปลี่ยนตัวล่างนะครับ ให้กลายเป็นพันโดยการคูณแปดเข้าไป ถ้าด้านล่างคูณแปด ด้านบนก็คูณแปดด้วยนะครับ สิบสอง แปด เป็นเก้าสิบหกส่วนด้วย หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ ดังนั้นจากเดิมมันไม่เป็นใช่ไหมเนี่ย ดูเหมือนจะไม่เป็นใช่ไหม เอาไปเอามาเป็นไหมเนี่ย เป็นครับ เห็นไหมตัวล่างเป็นพันแล้วครับ เป็นพันนี่ก็ถือว่าได้นะครับ เป็นเหมือนกัน อ้าว แปลงซิให้กลายเป็นทศนิยมครับ คำว่าส่วนพันก็คือเลื่อนกี่ครั้ง เลื่อนไปหน้าสามทีใช่ไหม จากเดิมจุดอยู่หลังสุดนะครับ เลื่อนไปหน้าสามครั้ง เอาครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม จุดจะอยู่นี่ใช่ไหม ในครั้งที่สามมีเลขอะไรไหมครับ ไม่มีต้องรู้เองว่ามันคือศูนย์ มันคือจุดศูนย์เก้าหก หน้าจุดไม่มีเลขเพิ่มไปด้วยครับ เพิ่มศูนย์เข้าไป โอเคนะ ได้ไหมแค่นี้เองนะครับ งั้นจำนวนทุกตัวในโลกใบนี้ เศษส่วนทุกตัวในโลกใบนี้เป็นทศนิยมทั้งหมด โอเคนะครับ ไปต่อ เมื่อวานนะครับเราพูดถึงความสัมพันธ์นะครับการแปลงไปแปลงมาใช่ไหมระหว่างทศนิยมไปเป็นเศษส่วนเศษส่วนไปเป็นทศนิยมนะครับในคลิปที่แล้วนะครับเราพูดถึงการแปลงจากเศษส่วนให้กลายไปเป็นทศนิยมวันนี้ทำกลับกันบ้างถ้าเกิดครูมีทศนิยมมาให้หนึ่งตัวนะครับให้นักเรียนแปลงกลับให้กลายไปเป็นเศษส่วนต้องทำยังไงนะครับก็บอกกฎให้แล้วนะครับทำยังไงลูก นับหลังจุดแล้วเติมศูนย์นับหลังจุดคือนับดูครับว่าหลังจุดเนี่ยมันมีกี่ตำแหน่งมันมีกี่ตัวนะครับแล้วก็เติมศูนย์ตามจำนวนตัวของมันเอายกตัวอย่างข้อที่หนึ่งครับ เนื่องจากทุกข้อครับครูอยากให้เธอเปลี่ยนจาก ทศนิยมให้กลายเป็นเศษส่วนนะเศษส่วนต้องมีเส้นคั่นตรงกลางใช่ไหมเอาครูขีดไว้ก่อนเลย นะครับอันนี้ครูขีดไว้ก่อนทุกข้อนะเพราะยังไงก็ต้องใช้นะครับเอาครูขีดไว้ก่อนทุกข้อนะครับ เหมือนข้อหนึ่งครับเวลาทำทำยังไงครับให้เราปิดจุดครับ เวลาทำนะให้ปิดจุดครับจากเดิมมาดูตรงนี้ก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหม ถ้าเกิดครูปิดจุดนะครับปิดจุดคือลบจุดออกอะ เนี่ยลบจุดออกครับมันคือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แบบนี้ลูกศูนย์จะมีค่าไหมครับศูนย์จะไม่มีค่าครับจริงๆมันคือเลขอะไร มันก็คือเลขหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ยก็คือเลขหนึ่งอะ โอเคไหมปิดจุดปิดจุดก่อนพอปิดจุดเสร็จแล้วครับนับครับ นับหลังจุดครับหลังจุดมีกี่ตัวแบบนี้หลังจุดมีนี่ตัวเดียวใช่ไหมครับ แสดงว่า นับหลังจุดแล้วเติมศูนย์ก็เติมศูนย์ได้กี่ตัวเติมศูนย์ได้ตัวเดียวครับเพราะมีหนึ่งตัว ข้อนี้ตอบเศษหนึ่งส่วนสิบโอเคไหม อ่าหรือเหมือนข้อที่สองครับคำว่า สองจุดสาม บอกแล้วให้เรา ปิดจุดครับปิดจุดก่อนมันคือเลขอะไรพอปิดจุดละ มันคือยี่สิบสามใช่ไหม เออนะครับเอามาใส่ข้างบน แล้วตัวล่างทำยังไงตัวล่างนับหลังจุดครับนี่หลังจุดมีกี่ตัวหลังจุดก็มีตัวเดียวอีกแล้วมีตัวเดียวคือมีศูนย์ หนึ่งตัวศูนย์ หนึ่งตัวก็ส่วนสิบนั่นเองใช่ไหมครับสิบมันจะมีศูนย์อยู่หนึ่งตัว ถูกไหมแค่นี้เองนะครับง่ายๆอ่ะตัวต่อไปครับปิดจุดจะกลายเป็นอะไรถ้าปิดจุดจะเป็นสี่ร้อยห้าสิบหกใช่ไหมครับ มีศูนย์อ่ะไม่ให้มีศูนย์ลูกโทษที เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับแบบนี้ตำแหน่งเดียวใช่ไหมครับเพราะหลังจุดมีแค่ตัวเดียวก็ส่วนส่วนสิบใช่ไหมครับเนี่ยสิบเห็นไหมศูนย์มีเลขมีศูนย์อยู่ตัวเดียวนะครับ ข้อนี้ครับ ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับสองตำแหน่งสองตำแหน่งเนาะเวลาปิดจุดก็ได้เป็นเจ็ด แปด เก้าไอ้สองตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สอง สองตำแหน่งแสดงว่ามีศูนย์กี่ลูกสองลูกศูนย์ สองลูกคือส่วนร้อยโอเคไหมครับ แค่นี้เองเลยง่ายๆเลยนะครับข้อนี้ปิดจุดครับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหม หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ กี่ตำแหน่งครับ หนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งมีสองตัวคือสองตำแหน่งสองตำแหน่งส่วนอะไรส่วนร้อยเพราะมีศูนย์อยู่สองลูก โอเคไหมครับจำนวนตำแหน่งกับจำนวนศูนย์ต้องเท่ากันนะครับ ข้อนี้ครับปิด จุดออกจะได้เป็นห้าสิบหกใช่ไหมครับกี่ตำแหน่งเนี่ยแบบนี้ เนี่ยหนึ่งเนี่ยสอง สองตัวสองตำแหน่งใช่ไหมครับสองตำแหน่งก็ศูนย์ สองลูกก็คือหนึ่งร้อยนะครับส่วนหนึ่งร้อย ได้ไหมเออต่อไปครับ เหมือนข้อนี้ครับ ก็ปิดจุดเนาะได้ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ แบบนี้กี่ตำแหน่ง สามตำแหน่ง สามตำแหน่งคือศูนย์ สามลูกครับ ศูนย์ สามลูกคือส่วนพันนั่นเอง ข้อสุดท้ายครับ ปิดจุดออกนะครับ จะได้เป็น สองร้อยสามสิบสี่ ครับ กี่ตำแหน่ง ก็ยัง สามตำแหน่ง สามตำแหน่งส่วนอะไร ส่วนพัน เพราะอะไร เพราะ หนึ่งพัน มันมีศูนย์อยู่ สามลูกตรงกันกับตำแหน่ง ได้นะครับ วันนี้ฝากกันบ้านเอาไว้นะครับ ในข้อสองใหญ่หน้าที่ หกสิบหก แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ